สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายนี่วันนี้จะพามาชม ต้นชมนาดนะคะ แล้วก็ดอกด้วยนะ ออกดอกเยอะมากนะคะนี่ค่ะ สีขาวสดใสแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกัน นี่จ้ะ นี่ดอกของเขา หอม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 เหมือนใบเตยแล้วก็เหมือนข้าวใหม่ ข้าวที่เราหุงใหม่ๆนะคะ นี่ค่ะดอกใบก็จะเป็นสีเขียวสดแบบนี้ เป็นไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ไม้หอมนะคะ ปลูกประดับบ้าน ปลูกในกระถางก็ได้นะคะ หน้าบ้านหลังบ้านได้หมด ไม้หอมน่าปลูกมาก นี่ค่ะ ดอกสวยงามมากอย่างนี้เลย ออกดอกเยอะมาก ลมแรงมากด้วย อยู่ริมแม่น้ำนะคะเนี่ย ริมแม่น้ำ ลมแรงมาก ดูลมก่อน นู่นน่ะ อยู่บนหลังคาเต็มไปหมด ลมแรงแรง เนี่ย สวยงามแบบนี้เลย ออกดอกเยอะเยอะปีนี้นะคะ ดอกจะหอมทั้งวันเลยนะคะ ดอกจะหอมทั้งวัน กลิ่นหอมทั้งวันเลย สวยมาก นี่เขาจะเป็นไม้เลื้อยขึ้นแบบนี้เลย <laughs> แตกกิ่งแตกก้านออกเต็มไปหมด <laughs> พามาชมนะคะว่ามันสวยงามแล้วก็หอมมาก ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าอดใจไม่ได้ อยากเก็บคลิปเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันเยอะออกดอกเยอะมาก ลมก็แรงแรงสดชื่นหอมมาก ริมน้ำเจ้าพระยานะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ